นี่เดี๋ยวก่อนนะ เข้ามา Swiftplay ใช่ไหม
ใช่ใช่สวิปเพย์
ลองอันอื่นก่อนดิ
ลองอะไรใหม่ๆอะนะ
Smoke smoke
Smoke
Smoke อันนี้แหละบังรูนกดเลย
Together, we'll crush them.
ไปโอเข้าไปโอ
เดี๋ยวทำไม150เลยอะฝั่งเราอะบังรูนไปดึงมาแน่เลยบังรูน
ไม่นะ
คนอื่นเขาเวลต่ำกันหมดเลยอะ
They're still after our Radianite.
เนี่ยพวกเวลเยอะๆมันพูดเยอะ
They get a gold star for persistence.
แล้วแก
ไม่นะ
บังรูนไปสมัครใหม่เลย
โห นี่เหลืออยู่แค่2ตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย จะเปิดครบละ
Reloading.
โห
ยืนบน
มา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 เอเอเอ
เข้าแล้วเหรอ
เข้าละ
กำลังมา
Walls up.
Throwing net.
เวเลมาเวเลมา
โอ้โหนัดเดียว
Spike planted.
นัดเดียวแตก
Wave crashing.
อู้
Target spotted A.
One enemy remaining.
หลังเข้าเหรอ
หลัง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 เข้าหลังหลัง
บนปะ
เออเออเออเข้าแก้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 
หมดแล้ว
ซี
เปลี่ยนภาษา
ไม่ใช่ลืมเปลี่ยน
Yes. Disaster averted. Walls up.
Combat is a means to an end. And we are the means.
Let's do it.
มันก็เป็นกำแพง
ชั้นสองชั้นสอง เวเลมาบี
วางแล้ว
กลับไปแล้วกลับไปแล้วลอยกลับไปแล้ว เจ็บอะมีฮิวปะ
What a life!
Spike planted.
Mosh pit.
อุ้ย
Last player standing.
หันไปยิงบอทไม่ยิงคน
One enemy remaining.
Three. Decoy.
เฮ้ย อีกนิดเดียว
The enemy Fade thinks we're afraid. She's right. That shit is scary.
Blinding threat. Launching thorn.
ไปกั้นตรงนั้น
อุ้ย
ร้อย
มันกั้นยังไงวะ
มีเสียงมีเสียงน้อง โอ้ย
ทำไมเรา
It's you and me.
Ultimate ready.
Gotcha.
Spike planted.
อยู่ข้างในแล้วนะ
Dizzy's up top. Dizzy has targets. Reloading.
Over there. Hold them to their grave. Nothing there.
ไม่เล็งก่อนวะ
Wingman's on defuse.
คุณได้วะ
Last player standing.
110
Clutch.
I do not break.
Last round before the switch.
This is it. Get those guns.
ไอโยรุมันเป็นคนไทย
อ๋อเหรอ
เมื่อกี้มันบ่นอยู่ไง
มันไม่เล่นก่อนวะอะไรเงี้ย หนูปิดเสียงไปแล้ว
อ๋อ
toxic toxic ไม่ชอบไม่ชอบ
Launching thorn.
เนี่ยเลยอยากเล่นครบ5 คนอะ เบื่อมัน
One enemy remaining.
เดี๋ยว
Spike down B.
ล่าเลย
Wave crashing.
Switching sides.
Their death demands our attention.
อ๋อ ลืมเปิดไมค์
เออ คิดว่าแบบเม
ว่าเงียบกันจัง
เงียบอยู่ตั้งนาน
ว่าเมมจัดเลยอะแบบโอ้โหเล่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ ว่าทำไมไม่มีใครตอบเลย โอ้โหอยู่คนเดียว
<laughs>
ยาวเลยที
พูดด้วยคนอื่นก็ไม่พูดใช่ไหม หัวโผเลย
อืม
มันโยรุคนไทย
พูดมาก
เออ
Take a nap.
Flooding them.
Rip and tear. Thorns are alive.
Water rising.
แป้ง
จัดการเลย
Over there.
ดีเน็ตรูด
หลังเข้าเหรอหรือยังไง
ด้านหลัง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 
รูด
Spike's ticking. Thanks to the
หลัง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 
หาด้วย
มีหลังก็มา
Player standing.
โอ้ย
ว้าค่ะ
ข้างหน้าข้างหลังข้างหลัง
ไม่เมื่อกี้เน็ตหลุดแล้วว้าหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
เอา
แล้วมาโผล่ตรงข้างบนรู
<laughs> ไอ้เพื่อนเราก็ออกไปแล้ว
ตอนแรกอุตส่าห์วิ่งเข้าไป
Anyone dehydrated? Need a quick rinse? Just checking.
เพื่อนเราก็ออกไปแล้ว
ฮะ
จริง
มันโวยวายอยู่ห้องมันอยู่
ใครอ่ะ
บางอย่างบอกว่าเหมือน เสียง หนูอยู่ห้องนี้
เอา
อ้าวมันออกไปแล้วเหรอ
เออมันออกไปแล้ว
ไปแล้ว
นัดอ๋อ
แค่
ให้เก็บลูก
แค่เน็ตฉันหลุดแค่นี้เอง
สไปค์
I got the spike.
ไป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 
ฟีด้าเท่าไหร่ ตรงมิดตรงมิด ฟีด้าเท่าไหร่แล้ว
เจ็บโอ้ยเน็ต
ดูท่าจะเล่นไม่ได้จริงๆนะเนี่ย หมายถึงของนี้อ่ะ
No escape.
Walls up.
Reloading.
วางลูกไม่ได้อะ
วางได้ปะ
ทุกคนได้ยินไหม
ได้ยินน้อง
Sensor tripped.
ฟัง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 ได้ยินนะ
Spike planted.
มันวาร์ปไปเลยอ่ะ
Reloading. Enemy B.
อุ้ยโอ้
Last player standing.
I'll take it.
ด้านหลังด้านหลัง
มันไม่ทัน มันไม่ทัน
ทำไง
แพ้อีกละ
แต่น้องพูดก็ได้ยินอยู่นะ
มันเน็ตจากโทรศัพท์อ่ะกับเน็ตกับคอม
They think themselves are equals. They are mistaken.
นัดเก็บไปไป
คือเหมือนเดินเดินอยู่ใช่ไหม แล้วก็คิดว่า เออทำไมเพื่อนไม่เดินตามมา
จริงๆแล้วคือตัวเองไม่เดิน แต่เพื่อนเดินไปแล้ว
ใช่ แล้วก็มันก็หลุดออกไปแล้วมันก็โหลดเข้ามาใหม่
Decoy. Stay in the moment.
ปิดไปก็ได้ แล้วก็เปิดใหม่
Cutting through.
สตาร์ทไป
Fake teleport.
เนี่ยจะจบแล้ว
ยิงเข้าใส่เลย
Over there.
Rip and tear.
ข้างบนมีตัวหนึ่งนะ
Right there.
Up and away. Someone's there.
เฮ้ย
จะถึงบอกว่าข้างบนมีตัวหนึ่ง
Reloading.
ตายไปแล้วนี่หว่า
ไปแล้วไปแล้ว
It's a kindness.
Enemy A.
Pull them to
Wave crashing. Walls up.
There.
Thrash is ready.
มือเป็นอย่างเงี้ย
การเลย วาง
Plant the spike, Wings.
Blocking fire.
เผลอๆแม่งมาหลังแน่เลยว่ะ เดี๋ยวดักหลังไว้
Last player standing.
700
One enemy remaining.
โกโลมาก
กำลังแก้
โอ้โห เออ ulti มันใช้ทำอะไรอะ
มันหน้ามืดตาเบลอ
บุ๋มๆอ่ะ แล้วก็เบอร์ แล้วก็ไอ้นั่น
Match point.
มัน ulti ได้แล้วไงก็เลยสงสัย
The battlefield changes with every play.
เอ้ามันกลับมาทำไม
กลับมาทำไม
โอ้ยโดนมันยิงได้สี่แล้ว
ไม่หนูกด report ไปแล้ว
เออ AFK ไง
ไม่ใช่หนูกด report ว่าพูดไม่ดี
It begins.
ใครพูดอะไรกด report หมดอะมาดิ
ที่มันพูดว่าอะไรนะ
ทำไมไม่เล่นวะ
เฮ้ย ใครพูดมาไม่เลย
ไม่โดน
อะไรพี่ด้า
ตาย
Reloading.
-120
ฮะฟีด้าว่าไง
Reloading.
ฮัลโหล
Reloading.
No
ได้ยินแต่ว่าเบามากเลย
Enemy spotted B. Time to water rising.
โดนด้วย
มัน
โดนด้วยวะ
Shield going out.
วางเลย
หาไม่เจอ
Surprise.
มีอีกตัวหนึงอยู่ตรงหน้าฮัท
อยู่ขวามือใช่ไหม
ตัวหนึ่งเออ ตรงที่ฮัทเล็งอะตัวหนึ่งแล้วก็ข้างบนซ้ายมือตัวหนึงเฮ้ยมันไปอยู่ข้างหลัง
ร้อย
เอ็กเอ็ก
Let's turn the tide.
Target spotted B.
105แล้ว
มีตัวหนึ่ง
ซ้ายซ้าย
ไม่ได้ดีกว่า
One enemy remaining.
ขวาขวา
Last player standing.
ไม่ทันบอก
ชิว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 ฟีด้าเท่าไหร่นะ ลืมฟังอะ
รัน
7 5เอ้ยแป๊บเดียว
เพราะว่าตรงนี้ตึง มาก
No escape.
Sudden death.
If you're keeping score, that was a win.
เมื่อกี้ใช้ ulti ยังไม่รู้เลยใช้ไปยังไงแล้วมันโดนใครมั่ง
มันจะเป็นจ่อมๆที่พื้นอะ
หรอ
อันติยากมาก
คนโดนอ่ะ มันจะหน้ามึนๆเบอร์เบอร์
เออ
เข้า B เข้า B เข้า B เข้า B
พวก stun อะ
คล้ายๆ stun เดี๋ยวว่างๆก็ออกไปลอง
ใช่ใช่
test ซะหน่อยละนี่เพิ่งเล่นครั้งแรกเลยเนี่ย
No more theory.
ระวังอีเวเลแม่งพุ่งมา
เสร็จแล้วเหรอ
เยี่ยมมากรอบสุดท้ายแล้วแมตช์สุดท้ายแล้ว
Spike down B.
Reloading.
Carrying spike. Wave crashing.
เนี่ยแล้วฉันก็สตอนเลย
Spotted B. Throwing net.
Launching thorns.
สี่
Thorns are alive.
Blocking movement.
Flooding them.
Spike
Water rising.
Spike
Spike ล่วง
Spike down B. One enemy remaining.
ไปวางก่อนไปไปไปวางก่อนไปวางก่อนไป
Time to jump.
Spike planted.
สรุปฟีด้าโหลดต่ออีก 21 กิก
ฮะ
ไม่ใช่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 
ข้างบนข้างบนข้างบนโดดมาละ
ลงมาละ
รอให้มันแก้ก่อนแล้วเราค่อยโปะ
Last player standing.
งามไส้แล้วดิ
Rip and tear. Thorns activated.
ลันลัน
Ultimate's ready.
นายจีจี
ยิงแบบแตกแตก
Attackers win. That's one way of getting what you want, I suppose. I'll take it.
พิมพ์ภาษาไทยเลย
ด้วยนะ
เออ
พิมพ์ภาษาไทยเลย
มันสากด G ตัวใหญ่นะเว้ย
บอกไม่ต้องกดของเรา GGWP อยู่แล้ว
ฟีด้ามาแล้วโว้ย
มา พร้อม
จะโดนแบนเลยเนี่ยดูประวัติแล้วน่ากลัว